อยู่ เอ้ยตัวปลาครับผม โอ้อยู่เลยเอ้ย
อยู่เลย
เอ้า เหยื่อ ลอกฟู่แล้วกัดเลย
ตัวใหญ่
อยู่ อยู่ครับผมอยู่ อยู่ตัวนี้อยู่ ตัวนึงกระโดดหนีนะครับตัวนี้อยู่ สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม นี่มาเดินตกปลาคลองกันนะครับ นี่เล่นเป็นแบบเท็กซัสนะครับผม ติดตามรอชมผลงานนะครับว่าจะมีผลงานให้รับชมไหมครับ ตีไม่ไปครับ หนีบไป จะมีตัวหรือเปล่า กัดแล้วครับ ฟอกหรือเปล่ากัด ไหนล่ะ หายไปไหนแล้วครับผม คายแล้ว น่าจะตัวเล็กนะกัด คายแล้ว คายครับ ยังอยู่ อยู่ เอ้ยตัวปลาครับผม มาเลยครับแต้มแรก โอ้ย สุดจริงครับตัวนี้ดูไซส์ปลา ใหญ่กว่าตัวเหยื่อนิดเดียวนะ เนี่ย มา โอเคครับผมเดี๋ยวปล่อยมันไปนะ ไปแล้ว เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับผม กัดแล้วผมกัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วไปไหนแล้ว ขายังอยู่นะครับยังอยู่ วิ่งครับวิ่ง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 แล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ยังอยู่นะครับ เดี๋ยววัดแล้ว โอ้อยู่ไหม โอ้ เรียบร้อยติด เบรกหวาน จบเลยครับ ภูเขาต่อเรียบร้อย วิ่งเข้าต่อเลย ไม่มาเลยครับจบแล้ว ส่งนานไปครับผม เข้าต่อไปเลย ทำไมนะครับเดี๋ยวมัดใหม่ก่อน
ตอนนั้นตะเตี้ยตกน้ำหนูยังอยู่เลย
โอ้ยแล้ว มันลม ตีสวนลมเอาเลยนะ โอ้อยู่เลยเอ้ย
อุ้ยอยู่เลย
เอา เหยื่อ
อุ้ย
ลอกฟู่แล้วกัดเลย
ตัวใหญ่ซะด้วย
เอา กำลังแกะลอกฟู่ คาบเหยื่อเลยอุ้ย ใช้ดีนะครับไม่คิดว่ามันจะกัดนะ ดูครับท่านผู้ชม พออยากจะได้ตัวไม่ยากนะ อุ้ยใส่สวยอุ้ยหลุด <laughs> ยังใหญ่
ไม่ใหญ่
เอ้ยคุบปลาคุบปลา
จับกันจับ
อ๋อ สวยเลยครับ อ๋อ พอลอกฟู่กัดเสยครับ
โอ้ถ้าเราไม่ฟูเขาไม่กัดนะเนี่ยถ้าเราไม่ฟูเราจะม้วนไวเกินใช่ไหมลุง
โอ้ เอ้า ก็กำลัง ดึงนั่นไงแก โอ้สวยนะไซส์นี้ประมาณจะ
กี้ตอนแรกหนูนึกว่าติดอะไร
4-5 ขีดเลยนะครับไซส์สวยนะครับ ที่ตีไปลอกฟู่นะกำลังแกะสายอยู่ ก็มากัดเลยอยู่เลยครับไซส์สวยประมาณสัก 3-4 ขีดได้นะครับ โอเคโอเคครับ ติดตามกันต่อ เยี่ยม ขับวิ่งไปไหนแล้ว วิ่งแล้วแล้ว วิ่งแล้วแล้ว สายวิ่งนี้ สายวิ่งไปไหนไม่รู้ มันกัดมันวิ่ง สายมันวิ่ง อยู่ กัดแล้ววิ่งเข้าปะ
ช่อนบ๊อบใช่ไหมลุง หรือว่าช่อนในนี่
สายนี้ ไม่ปอกนะสายนี้ถือว่าได้อยู่
อ๋อ
มาแล้ว แต้ม
โอ้โหตาบอดเลยครับพี่น้อง
เข้าตาเลยก็ตรงนี้ต้องเก็บแล้วล่ะ มาแล้วแต้มสอง เปิดกล้อง
ลุงหลบแล้วก่อนลุง
โอเค แต้มสองนะ อ่ะจับคันเบ็ดให้ลุงเลย
อันนี้ไม่ธรรมดาเพราะกินจากใต้ริมตลิ่งด้วย
หย่อนเหยื่อไปแล้วก็กัดเลยนะเปิดกล้อง <laughs> โอเคครับผม แต้มสองแล้ว ต้องเก็บแล้วครับเพราะว่ามันโดนลูกตาแล้วตัวนี้
อ๋อปล่อยไม่ได้
ปล่อยไม่ได้แล้วตัวนี้ไป
ถ้าปล่อยนี่มัน ต้องปลาหมอต้องมาช่วย ปลาหมอมาช่วยกิน ตาบอด
โอเค ครับแต้มที่สอง
โอ้โหเบ็ดอย่างเฟี้ยว
เดี๋ยวติดตามกันต่อนี่มากับหลานชาย โอเคครับผม โอ้ปล่อยแล้ว ไหนแล้ว คาบสายวิ่งเหรอ โอ้ยมันมีสองตัวครับผม ตัวนึงคาบสายไปไหนแล้ว โอ้ยอยู่ครับผมอยู่ อยู่ตัวนี้อยู่ ตัวนึงกระโดดหนีนะครับตัวนี้อยู่ ใส่ดีด้วยครับ มีสองตัวนะ ตัวนี้คาบแล้ววิ่งออกมาข้างนอกนะครับ สวยเลยครับไซส์นี้ อาจจะเกือบโลนะครับผมไซส์นี้ ดูนะครับผมโอ้ใหญ่อะ ใหญ่นะครับ ถ่ายรูปก่อนนะครับ นี่ก็ได้อยู่นะแสง มีสองตัวนะครับตัวหนึ่งซัดออกไป ฝั่งนู้นนะตัวนี้กัดแล้วกระโดดเลย สัตว์มากลางคลองนะครับตัวนี้ อยู่นะครับ น่าจะ มี gripper นะครับ ใช้ได้นะครับใช้นี้ อ้วนเลย ใหญ่นะครับ มันจะย้อนแสงหรือเปล่า นี่ครับ ใหญ่เลยครับ มาแล้วผมไซส์นี้ ใหญ่เลย ใหญ่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ ก็สรุปผลงานเลยนะครับผม ก็ได้ปลาไป3ตัวนะครับไม่มี ไซส์ประมาณเกือบเป็นโลนะครับตัวนี้3แต้มนะนี้ มันตายแล้วครับผม ไม่มีที่ใส่นะครับ ต้องกลับบ้านก่อนนะครับ ก็มาเทสเหยื่อ ที่สั่งมาจากเพจนะครับซอง16 บาท มี5ตัวนะ ก็ได้ผลนะครับได้ผลงานไป4แต้มนะแต้มแรกก็ ไซส์เท่าประมาณนี้นะครับใหญ่กว่าโป้มือน้อยนึงปล่อยไป
ที่เขารับปาก
นี่ครับเหยื่อแบบนี้นะ
ไว้ไงว่าทีแรกก็จะเอาผัวมันเข้าวงการ
ถึงคราวต้องกลับแล้วล่ะ
กี่ตัวเนี่ย
3ไม่มีที่ใส่มันตาย ก็ ขอขอบคุณพี่ๆนะและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ ช่องตกปลาได้ช่องนี้มาตลอดครับผม ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ